นี่แต่นิโคตินน้อย ยิ่งนิโคตินน้อยยิ่งทำให้ เลิกบุหรี่ เพิ่มมากขึ้น
เอ๊ะขยับไปพี่เอ
แต่ที่
นี่เอาไป
โอ้
เอาเร็วๆเอา
ย เดี๋ยว
นี่ก่อน
งัดขึ้นเลย
ตัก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 
ตัวน้อย
บ่น้อยบ่น้อย บ่น้อยบ่น้อย
น้อยน้อยน้อย น้อยน้อย
เออใจเย็นซะเฮ้ย
โอ้ตัวหน่อยเดี๋ยวสับแรงแค่ละ ปากระเบิดมาแล้ว สับอะ ถ่ายไปอะ
ใจเย็นโอ้ยเดี๋ยวค่อยตัก เหนื่อยก่อน
โอ้ยจะเล่นตัวใหม่ดิ
โอ้ยลีลาย จะได้ตีมั่งเนี่ย
เกาะเพียนนั่นนะ
ดูตาแตกเลย
โอ้ยใหญ่อยู่แม่ ไรโล
เต้มึงเชื่อป่ะพี่เอพูดอะไรให้ฟัง
โอ้โหนี่น้ำบอลลูน
จะก็บอกแล้วจะสารภาพความจริงให้ฟัง
ทำไม
โอ้
พี่สับเล่น
อะ
สับติดตา
ตาหัวถลอกหมดเลย
มึงเชื่อป่ะจริงๆเออ
นะสับเล่น
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ไอ้เหี้ยติดจริง
บิดแตกซะเลยนะ
แม่งเหมือนอารมณ์เหมือน
ตาสวดเลย
ตีเป็ดนรก
ดูเหลืออยู่ข้างนี้ก็เต้ลองไปดูมันตัวยัง
โง่ไม่น่า
โอ้
สับแม่ก็ดึงขึ้นมาแม่
อะไรอ่ะ
ปันสับขึ้นมาเดี๋ยวค่อยตักเดี๋ยวค่อยตัก
ติดแล้ว อยู่เข้า
เดี๋ยว
กินแบบ กินแบบก็ค่อยปีนขึ้นมา
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อย่าไปใจร้อน เลี้ยงไปก่อน
โอ้โหตัวใหญ่ว่ะ
เขาขี้ตา
เนี่ยเจ็บขา ระวังมือระวังมือ
แม่มันถึงปล่อยอ่ะ ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าก่อซะแล้วไอ้เอาออกดีๆวางปล่อยมันวางเลย จะปลด แหมเยอะเป็นตัวใหญ่ถึงแน่ตายเหอะ
บอกว่ามัน เข้าป่า
ไม่ได้ตื่นเต้นเลย
มันเข้าป่าไง
เห็นแล้วถ้าตัวใหญ่มันไม่อยู่หรอกยังขังวันนี้ยังปาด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 วันนี้
เอาดิเอาบ้ามั้ง
นะออก
ฮะ
ใส่ไว้ใส่ถังไว้
เอายังไง
อะไรติดอะไรนะ